วันนี้การทำธุรกิจส่วนตัวไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป อยากมีธุรกิจนี่เลย e-wallet จาก Joy & Coin ทำให้ฝันที่คุณอยากมีธุรกิจส่วนตัวเป็นจริง โดยไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องมีศูนย์กระจายสินค้า ไม่ต้องจ้างพนักงาน ให้ชีวิตในการทำธุรกิจของคุณง่ายยิ่งขึ้น เพราะเราได้วางโครงสร้างมาตรฐานสากลไว้เพื่อคุณโดยเฉพาะ ทั้งหน้าร้านสินค้าที่ได้มาตรฐาน และระบบการขนส่งทั่วประเทศ อีกทั้งยังสามารถเติมเงินค่าโทรศัพท์ dtac TrueMove AIS ผ่านระบบ e-wallet ได้อีกด้วย ให้เราเดินทางไปพร้อมกับคุณด้วย e-wallet จาก Joy & Coin โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบที่ Joy & Coin Corporation